ตะกร้าหน่อย ชื่ออะไรครับ บิ๊กต่อมา เค้กต่อมา ผีบ้า
โอ้ ตาคิ้วจมูก แย่ไปเรื่อยๆยังไม่สั่งอย่าเพิ่ง ได้ไหม ได้ไหม ใครได้ ระวังโดน โดน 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 ได้ย่อขาเดินไปรอบรอบยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาแล้วใส่หน้าไปมาแล้วก็มาตีมือลาลาลา ลาลาลา ลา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  ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา แล้วย่อขาเดินไปรอบรอบแล้วย่อขาเดินไปรอบรอบยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาแล้วใส่หน้าไปมาแล้วก็มาตีมือ ลาลาลา ลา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  อ้าวพอปากหอมคอ อ้าวร้านไหนมีลูกค้าอุดหนุนคับคั่งนะคะแสดงว่ามีโอกาสชนะนะคะแต่ครูว่าร้านที่คับคั่งที่สุดคือร้านที่ขายอาหาร นางรำนางรำมาทำหน้าที่นะคะมาทำหน้าที่นะคะ
นะครับ เดี๋ยวนี้ใครที่ประสงค์จะบริจาคให้กับทางศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษก็บริจาคได้นะครับถือว่าเป็นผ้าป่า ครับก็กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุ่นวายอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยที่จริงไม่ใช่นะครับเราเริ่มปอแรกนะครับท่านคือการรำวงครับ เป็นการรอบเหมารอบแรกนะครับ และก็คาดว่าหลังจากพิธีเปิดนะท่านได้เปิดแล้วท่านคงจะเหมาอีกสักประมาณ3รอบใช่ไหมครับ ครับในโอกาสนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านสมพงษ์สิทธิโชติสกุลชัยได้ให้โอกาส กล่าว
นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ที่มาในงานวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้โอกาสดี ที่เชิญผมนะครับมาให้เกียรติผมเนี่ยเป็นประธานในการเปิดงานวัดในวันนี้ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่มาในงานนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส บางคนก็หน้าตาบองแบ้ว <laughs> ก็ ผมในฐานะประธานเปิดงานวันนี้ก็รู้สึกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ อากาศก็ดี นะฝนก็ตกพรำๆนะบรรยากาศดีไหม ท่านอาจารย์ใหญ่ของเรานะครับอาจารย์สุภพลซึ่งนำทีมใหญ่ในวันนี้นี่เตรียมงานได้ดีมากนะครับ โอกาสหน้าก็คิดว่า จะทำอย่างนี้อีกแล้วก็เชิญผมมาอีกนะครับ
ศรีสะเกษแดนนี้เขตถิ่นเมืองงามหลากล้วนวัฒนธรรมความงามของสี่เผ่าไทย ลาวเขมรคุยสวยร่วมสร้างสรรค์สร้างเมืองวิไล
ลำสวยก็เป็นนี่
ศิลปะงดงามหลากหลายทั่วถึงหรือไกลทั่วแดน เมืองศรีสะเกษแดนนี้เขตดอกลำดวนตำนานศรีเขตสวนดงดอกลำดวนเบิ่งบานมาแสนดินแดนมหัศจรรย์มีพืชพันธุ์ทุกถิ่นทั่วแคว้นปราสาททองมีทั่วแดนสมนามว่าแดนปราสาททองของไทย สุพรรณ
เที่ยวดูเลย พาไปนั่งดูฟรี พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ฟรี
เอาเลยเอาตุกกัน
มา โอมันกนาอะไรแม่มาเนตาริยาช้างเพนะคนอานนใหญ่คนในกันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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  ปา ขอเชิญหมู่ที่5และ6หมู่ที่5และ6นะคะออกมาแสดงได้แล้ว
วันหนึ่งณเมืองคีรี หลังจากที่รจนาถูกเสด็จพ่อขับไล่ออกจากพระราชวังกับเจ้าเงาะ
มึงจะไปอยู่กับผัวมึงที่ไหนก็ไป ไป ไป
จนมาอยู่ที่กระท่อมปลายนา วันหนึ่ง รจนาได้ออกไปซักผ้า และบอกให้เจ้าเงาะทำงานบ้านรอ โดยบอกเจ้าเงาะว่า
เจ้าเงาะเจ้าเงาะเราจะไปซักผ้าที่ลำธารเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเรามา จากนั้นรจนาก็ออกไปจากกระท่อมปลายนา เมื่อได้โอกาสเจ้าเงาะจึงร่ายคาถา ถอดรูปเงาะที่อัปลักษณ์ และเมื่อตอนพระสังถอดรูปเงาะนั่นเอง เป็นขณะที่รจนากลับมาจากซักผ้าพอดี เมื่อรจนาเห็นรจนาก็ทำตะกร้าผ้าหล่น ทำให้พระสังตกใจทำรูปเงาะแตกกระจาย รจนาตกใจจึงถามเจ้าเงาะว่า เหตุใดเจ้าจึงรูปงามเช่นนี้ พระสังตอบว่าเพราะกายเราที่แท้ พระสังตอบว่าเพราะกายเราที่แท้จริงแล้วเป็นชายรูปงามนะสิ รจนาจึงถามต่ออีกว่า
เจ้าจะทดสอบเราใช่หรือไม่
พระสังตอบว่าใช่และเราก็รักเจ้า
หลังจากนั้น1 ปีต่อมา พระสังและรจนาก็ได้รู้จักกับชาวบ้านในละแวกนั้นดี และได้รู้จักกับชาวบ้านสองคน ที่คนพี่มีชื่อว่าอันกอ และคนน้องมีชื่อว่าอิดะ เรียกรวมกันว่าอันกออิดะค่ะ ทั้งสองคนนั้นได้เดินทางนำอาหารมาแลกเปลี่ยนกับพระสังและรจนาไม่ว่างเว้น และพี่น้องสองคนจึงได้บอกพระสังว่าที่ป่าถัดไปนั้นมีต้นไม้ป่าไม้มากมาย ให้พระสังและรจนาไปดูพร้อมๆกัน และเมื่อไปถึงพระสังเห็นว่าบริเวณนั้นไม่มีต้นไม้เลย จึงได้ชี้ให้รจนาดู แล้วจึงมีความคิดว่าเราควรที่จะปลูกต้นไม้บริเวณนี้ เพื่อให้บริเวณนี้กลายเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ จึงได้ร่วมมือกัน